วิปัสสนาครับกับ ชาวด้อม นะครับนี่ นั่งพับเพียบไปแล้วหนึ่ง นั่งพับเพียบไปแล้วหนึ่ง นี่ไม่ต้องแอบนี่ ไง ชิวๆ วิปัสสนาครับกับ ชาวด้อม นะครับนี่ นั่งพับเพียบไปแล้วหนึ่ง นั่งพับเพียบไปแล้วหนึ่ง นี่ไม่ต้องแอบนี่ ไง ชิวๆวิปัสสนาครับกับ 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 ชาวด้อม นะครับนี่ นั่งพับเพียบไปแล้วหนึ่ง นั่งพับเพียบไปแล้วหนึ่ง นี่ไม่ต้องแอบนี่ ไง ชิวๆทาง วิปัสสนาครับกับ ชาวด้อม นะครับนี่ นั่งพับเพียบไปแล้วหนึ่ง นั่งพับเพียบไปแล้วหนึ่ง นี่ไม่ต้องแอบนี่ ไง ชิวๆ